ก่อนอื่นเลยเนาะครับเพื่อนๆ ครับ มื้อนี้เนาะครับ พอดีผมมีกล่องรับสัญญาณอยู่หลายๆ อันเนาะครับ แล้วก็หลายรุ่น มามื้อนี้ครับ ผมเอากล่องรับสัญญาณรุ่นนี้ครับ มาให้เบิ่งนะครับ เป็นกล่องสัญญาณนะครับ รุ่นนะครับของ Family นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มาเบิ่งอุปกรณ์ด้านในนะครับ มาเบิ่งครับ อุปกรณ์ด้านใน ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแผงบอร์ดแผงวงจรนะครับ เป็นหยังนะครับ ผมจั่งเอามาให้เพื่อนๆ ครับได้เห็นกันนะครับ ก็มีอยู่คือว่านะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมจะประกอบคืนนะครับ แล้วผมจะเอามาสาธิตครับให้เพื่อนๆ ได้เห็นกันนะครับ ซึ่งผมก็เคยทำหลายๆ อันนะครับ แต่ว่าผลลัพธ์นะครับที่ออกมาดีที่สุดนะครับ ก็คือกล่องที่เพื่อนๆ ครับกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งครับ เดี๋ยวให้ผมประกอบเสร็จ แล้วเพื่อนๆ ครับจะได้รู้สิ่งต่อไปนี้นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เฮานำมาแก้ไขปัญหานะครับ เฉพาะหน้าได้ดีมาก และผมก็เคยนำมาทดลอง และก็เคยแก้ไขปัญหาหลายๆ รอบนะครับ ที่ผ่านมาก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ แต่พูดถึงว่าประสิทธิภาพนะครับของกล่องรับสัญญาณอันนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ ต้องเข้าใจนะครับ นี่นะครับ มันเป็นการดัดแปลงหรือว่าเป็นการ DIY นะครับ เกิดจากภูมิปัญญา เกิดจากความอยากรู้อยากเห็น จากทดลองนะครับ ผมก็เลยขอบอกนะครับว่าประสิทธิภาพ ย่อมบ่สู้ของที่มาตรงรุ่นและกะบ่สู้ที่โรงงานผลิตมาอยู่แล้วนะครับ ครับ มาเบิ่งครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปนี่ นี่คือปลั๊กไฟนะครับ ผมจะเสียบ แล้วผมจะให้เบิ่งครับ ไฟนะครับ สีเขียวโชว์แล้ว ซึ่งสิ่งต่อไปนี่นะครับ ที่ผมจะสาธิตให้เพื่อนๆ ครับได้เห็นกันนะครับ นี่คือสายชาร์จมือถือนะครับ นี่คือ USB นะครับ หรือว่าเอาแฟลชไดรฟ์มาเสียบก็ได้นะครับ ซึ่งต่อไปนี่นะครับ ผมจะนำกล่องตัวนี้ครับ มาชาร์จมือถือนั่นเองนะครับ มาเบิ่งครับ ผมจะเฮ็ดให้เบิ่งเคสแรกนะครับ นี่คือหัวไทป์ซี นี่คือโทรศัพท์มือถือนะครับ ของไทป์ซีนะครับ ผมจะเสียบ มาเบิ่งครับ นี่แหละครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือชาร์จมือถือได้นะครับ แต่นะครับที่ผมได้บอกไว้นะครับ ประสิทธิภาพจังใดก็ต้องบ่สู้ของเดิม แต่นี่ผมเอามาสาธิตให้เบิ่งเพื่อไว้นะครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้า เพราะวันข้างหน้าครับ อุปกรณ์ที่มากับมือถือย่อมมีโอกาสพังนะครับ ซึ่งนาทีนั้นเฮาบ่สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับ ผมเลยนำคลิปนี้ครับมาสาธิตให้เพื่อนๆครับได้เห็นกันนะครับ นี่คือไทป์ซีนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะเอาของสายไมโครมาเสียบนะครับ แล้วผมก็จะนำโทรศัพท์ครับ ที่เป็นแจ็คของไมโครมาเสียบ ชาร์จมือถือให้เพื่อนๆครับได้เบิ่ง มาเบิ่งครับ นี่แหละครับ คือผลลัพธ์ที่ออกมานะครับ ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่เข้ามารับชมอันดับแรกเลยนะครับ ผมก็เชื่ออยู่ครับว่าหลายๆคนย่อมมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากผมแน่นอนนะครับ แต่เคสนี้คลิปนี้นะครับ ที่ผมนำมาให้เบิ่งนะครับ เพื่อไว้เป็นวิทยาทาน เพื่อไว้เป็นตัวอย่างนะครับว่านะครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบใด ในเมื่อหัวชาร์จมือถือที่มากับเครื่องพัง หรือว่าอุปกรณ์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งพังนะครับ ครับเพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับ ที่ผมนำมาให้เบิ่งนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆครับได้นำไปต่อยอด เพื่อเพื่อนๆท่านใดครับ เกิดนะครับ สนใจหรือว่าเจอปัญหานี้ก็จะได้รู้นะครับ วิธีแก้วิธีแก้ไขนั่นเองนะครับ ครับ ก่อนจากกันนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ให้กำลังใจครับ ผมมาโดยตลอดนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้นะครับ ผมก็สิฝากไว้สั้นๆนะครับ เป็นการ DIY นะครับ เป็นการแนวคิดนะครับ เป็นแนวคิดที่เกิดจากภูมิปัญญาเฮาละกันนะครับ ที่เอามาให้เพื่อนๆครับได้เบิ่งกันมื้อนี้นะครับ นั่นก็คือครับการชาร์จมือถือเนาะครับ ด้วยกล่องรับสัญญาณนะครับ Family นะครับ บ่แม่นโฆษณานะครับ นี่คือภูมิปัญญานะครับ ที่ผมมาให้เบิ่งครับมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้นะครับ ครับ เป็นว่าตามนั้นครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ ทุกกำลังใจนะครับ ถ้าหากชื่นชอบจังใดนะครับ ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับ ถ้าหากว่ามีแนวคิดที่แตกต่างจากผมก็เม้นมาได้นะครับ เพื่อจะได้ตอบกันนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ นอกจากนั้นนะครับ ไว้พ้อกันใหม่สำหรับคลิปหน้า แต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ